จากอดีตดาวรุ่งบราซิเลียนที่ถูกตั้งความหวังว่าจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะซุปตาระดับเนย์มาร์ในอนาคตนะครับ ก่อนจะพบกับความจริงว่าตัวเขานั้นเกือบจะได้เป็นแค่ตัวถ่วงในเกมรุกของทีม ราชันชุดขาวในช่วงแรก ๆ ของการค้าแข้ง ซึ่งตอนนั้นนะครับเขาถูกตั้งคำถามเลยด้วยซ้ำว่า นี่เป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาดของเรอัลมาดริดหรือเปล่า ใครจะไปคิดนะครับว่าในปัจจุบันวินิซิอุส จูเนียร์จะ transform ตัวเองขึ้นมาเป็นดาวเตะเดอะแบกของทีม ที่พุ่งทะยานไปถึงขั้นกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็ง รางวัลลูกฟุตบอลทองคำบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วเรียบร้อย ฟุตบอลคิงดอม The Iconic สัปดาห์นี้นะครับ เราเลยจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันครับว่า เรื่องราวของวินิซิอุส จูเนียร์คนนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไร อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นมา จนก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาคนนี้กลายเป็นนักเตะที่ถูกยอมรับได้สำเร็จกับวินิซิอุส จูเนียร์จากตัวถ่วงประจำทีม สู่ตำแหน่งผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ย้อนกลับไปนะครับชีวิตในวัยเด็กของวินิซิอุสเนี่ยหรือว่าชื่อเต็มๆคือวินิซิอุสโฮเซ่ไพซาลเดโอลิเวราจูเนียร์ไป copy paste เอาเรื่องราวของตำนานเหล่านักเตะที่เติบโตมาจากแดนลาตินอเมริกาคนอื่นๆ มาวางไว้ได้เลยล่ะครับ เพราะว่าก็คงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ นั่นคือเป็นดาวรุ่งชาวแซมบ้าที่เติบโตขึ้นมา ในครอบครัวที่ค่อนข้างขัดสน เริ่มรู้จักการเล่นฟุตบอลนะครับตอนอายุ หก ขวบ ก่อนจะหลงใหลคลั่งไคล้และก็ยึดมาเป็นอาชีพจริงจัง โดยการเข้าไปอยู่กับศูนย์ฝึกสาขาย่อยของทีมดังอย่างฟลาเมงโก แล้วก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมเยาวชนของฟลาเมงโกตอนอายุเพียงแค่ สิบ ปีเท่านั้น ก่อนจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ยู สิบห้า ตอนที่อายุได้ สิบสาม ปีครับ หลังจากนั้นนะครับไอ้หนูวินิซิอุส จูเนียร์คนนี้ก็โลดแล่นอยู่ในลีกเยาวชนในประเทศบ้านเกิด จนถูกเรียกไปติดทัพแซมบ้าน้อยชุด ยู สิบห้า ที่สร้างชื่อเสียงโดยการผงาดขึ้นไปคว้าถ้วยแชมป์รายการชิงแชมป์ทวีปอเมริกาใต้ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปครองได้สำเร็จ ก่อนจะขยับขึ้นไปอีกนะฮะพาทีมชุด ยู สิบเจ็ด คว้าแชมป์รายการเดียวกันในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีได้ในปี สองพันสิบเจ็ด แถมยังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันครั้งนั้น พร้อมกับรางวัลดาวซันโว ที่กดไปถึง เจ็ด ประตูมาได้อีกด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับวินิซิอุส จูเนียร์ก็ได้กลายเป็นโกลเด้นบอยคนใหม่ของวงการลูกหนังเมืองกาแฟไปแล้ว และได้เซ็นสัญญากับฟลาเมงโกชุดใหญ่ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ในวันที่เขามีอายุแค่ สิบหก ปี พร้อมถูกส่งลงสนามทันทีในอีก สอง วันต่อมา ซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดก็เริ่มขยับตัว คอยจับตามองเขาอยู่อย่างใกล้ชิดเลย ด้วยความที่ถูกเคลมนะครับว่าเป็นเพชรเม็ดงามของทีมทำให้ฟลาเมงโกนะฮะตั้งค่าฉีกสัญญาวินิซิอุสในตอนนั้นเอาไว้ถึง สี่สิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งก็มีหลายทีมในทวีปยุโรปนะฮะที่เข้ามาสนใจในตัวเขา แต่ก็ไม่มีใครกล้าจ่ายค่าตัวในระดับนี้ ให้กับนักเตะที่ยังไม่มีผลงานอะไรการันตีได้เลย ยกเว้นราชันชุดขาวครับ ทีมเดียวเท่านั้นนะฮะที่เข้ามาแล้วก็ยอมทุ่มเงินจำนวนดังกล่าวล่วงหน้าให้กับทีมดังจากลีกแซมบ้าก่อนเต็มใจรออีกหนึ่งปี เพื่อให้กองหน้าดาวรุ่งอายุครบ สิบแปด ปีก่อนนะครับ ถึงจะย้ายมาลงเล่นที่สเปนได้ สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม หกสิบเก้า นัดใน สอง ฤดูกาลให้กับฟลาเมงโก นี่คือผลงานของดาวรุ่งชาวแซมบ้า ก่อนที่เขานะครับจะย้ายมาอยู่กับทีมเรอัลมาดริดในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ ในช่วงแรกๆของการค้าแข้งของเขานะฮะในลาลิกาสเปนก็ต้องบอกเลยว่าเขายังทำได้ไม่ดีนะครับ แม้จะได้รับความไว้วางใจอยู่บ้างจากกุนซือหลายๆคนที่เข้ามาคุมทีมเรอัลมาดริดทั้งคูเลนโลเปเตกี ซานติอาโกโซลาลี และซีนาดินซีดาน อาจเป็นเพราะว่าดาวรุ่งคนนี้นะครับต้องแบกความกดดันมากมาย ที่ต้องมาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็ยังปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นดาวเด่นระดับซุปตายกทีมไม่ได้ทำให้ทุกอย่างนะฮะดูติดติดขัดขัดไปหมด ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่ง คาริมเบนเซม่าอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับแอบบอกกับแฟกรองเมนดี้ว่าอย่าส่งบอลให้เขา เพราะเขาจะทำมันพัง เนื่องมาจากการเล่นที่เอาแต่ใจและติดเลี้ยงมากเกินไปของเขานั่นเองครับ เฮ้ยเพื่อนอย่าส่งบอลให้กับเด็กนั่น เดิมพันด้วยชีวิตแม่ของฉันเลยก็ได้ มันเล่นเหมือนไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันกับพวกเรา นี่คือคำพูดของดาวยิงชาวฝรั่งเศสนะครับ ในช่วงที่ทีมกำลังเดินออกจากอุโมงค์เพื่อเริ่มครึ่งหลังในศึก ยู ซี แอล ที่พบกับโบรุเซียมึนเส้นกรัดบักในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยสื่ออ่านปากของเบนเซม่าและพากันตีข่าวว่านี่เป็นรอยร้าวในห้องแต่งตัวของเรอัลมาดริดเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมหลายคนนะครับไม่ค่อยยอมรับในตัวเขา ซึ่งจากสถิติของออปตาตลอดครึ่งหลังเกมนั้นเบนเซม่าก็ไม่ได้จ่ายบอลให้กับวินิซิอุสเลยจริงๆด้วยครับ จนเขานะครับต้องออกมาขอโทษขอโพยรุ่นน้องคนนี้ในภายหลัง ก่อนที่เรื่องจะบานปลายมากกว่านี้นั่นเอง ซึ่งในช่วงนั้นนะฮะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยก็มีมากมายเหลือเกินจริงๆครับ ทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ผิดพลาดบ่อยๆ ติดเลี้ยง ติดโชว์มากเกินไป ผ่านคู่แข่งได้บ้างไม่ได้บ้าง ยิงก็แย่ ถึงขนาดที่พูดกันเลยนะครับว่าเขากำลังจะกลายเป็นอีกดีลที่ล้มเหลวของเรอัลมาดริดก่อนที่คำวิจารณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายวับไปครับ เพราะการกลับมาสู่ซานติอาโกเบอร์นาบิวอีกครั้งของคาร์โล อันเชลอตตินั่นเองครับ ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับ หลังจากการหวนคืนกลับมาคุมทีมอีกครั้งของยอดกุนซือชาวอิตาเลียน ฟอร์มการเล่นของดาวเตะชาวแซมบ้าคนนี้ก็ดีขึ้นมาผิดหูผิดตา จะเรียกว่าเกิดใหม่ก็คงไม่ผิดเลยครับ อันเชลอตตินะฮะได้เห็นปัญหาทุกอย่างที่ซุกไว้ใต้พรมของเรอัลมาดริด โดยเฉพาะเรื่องการปรับตัวของดาวรุ่งทั้งหลายในทีม โดยเฉพาะสองแข้งชาวบราซิลอย่างโรดริโกและวินิซิอุส จูเนียร์ วิธีการสอนเด็กเหล่านี้ของอันเช่ไม่ใช่การลุกขึ้นมาดุด่าต่อว่าเวลาเด็กเล่นไม่ได้ดังใจนะครับ แต่คือการเข้าใจและค่อยๆสอน ค่อยๆ ปรับวิธีการเล่นไปทีละน้อยทีละน้อย เขาใช้เวลานะฮะกับวินิซิอุสเนี่ยมากที่สุดเลยในช่วงแรกๆครับ สิ่งที่อันเชลอตตินะฮะต้องการจากวินิซิอุสไม่ใช่การสั่งห้ามให้เขาเลี้ยงบอลน้อยลง เพราะนั่นคือสิ่งที่เขามั่นใจ แต่คือการให้ดาวรุ่งชาวซัมบ้าคนนี้จบสกอร์ให้ไวขึ้นหนึ่งจังหวะครับ และสัมผัสบอลให้น้อยในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง คอยพูดให้กำลังใจเสริมความมั่นใจให้กับเขา ซึ่งนี่นะครับทำให้วินิซิอุสเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนสำคัญของทีมครับ ขอแค่มีความมั่นใจ มั่นใจในการทำประตู มั่นใจในการส่ง เหมือนกับที่เขานะฮะมั่นใจในการเลี้ยง สุดท้ายนะฮะผลของความมั่นใจก็จะออกมาในรูปแบบของสถิติ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบสอง จากที่ สาม ฤดูกาลรวมกันนะครับเคยยิงได้เพียงแค่ สิบสี่ ประตู วินิซิอุส จูเนียร์นะครับทำไปได้ถึง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงสนามให้กับเรอัลมาดริดรวมทุกรายการไป ห้าสิบสอง นัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับแถมยังเป็น key man คนสำคัญด้วยนะครับที่ช่วยให้ราชันชุดขาวคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สมัยที่ สิบสี่ มาครองได้สำเร็จอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมานะฮะในฐานะของปีกตัวจี๊ดความเร็วสูงและศูนย์หน้าไม่มีปีไหนครับที่เขาทำประตูได้ต่ำกว่า ยี่สิบ ลูกอีกเลยวินิซิอุสนะฮะได้กลายเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในจังหวะ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้มากที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปและสามารถเรียกฟาวล์จากคู่แข่งได้มากที่สุดเช่นกันครับเรียกว่าเรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะครับไม่เป็นสองรองใครเลยครับเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีและในเวลาที่ไม่มีบอลเขาก็พร้อมจะชิงจังหวะสอดแทรกเข้าไปรับบอลจากเพื่อนและทำประตูได้อย่างง่ายดายด้วยในวันนี้เขาคือนักเตะที่เฉียบขาดที่สุดในโลกฟุตบอลไม่มีนักเตะคนไหนที่เล่นได้ในระดับนี้และมีความสม่ำเสมอมากเท่ากับเขาอีกแล้วนี่คือคำพูดของคาร์โล อันเชลอตติที่จะเรียกว่าอวยศิษย์รักแบบสุดๆก็คงได้ครับแต่มันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับเช่นเดียวกับคาริมเบนเซม่าอดีตเพื่อนร่วมทีมร่วมสโมสรนะฮะที่เคยมีประเด็นไม่ยอมจ่ายบอลให้น้องก็ออกมาพูดถึงตัวเขาในปัจจุบันนี้เช่นกันครับว่าคงไม่มีใครเหมาะสมกับรางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ตัวเบนเซม่าเองนะฮะก็เคยได้รับในปี สองพันยี่สิบสอง มากไปกว่าวินิซิอุส จูเนียร์คนนี้อีกแล้วครับวินิซิอุสสมควรได้บัลลงดอร์ไม่ใช่แค่จากสิ่งที่เขาทำในปีนี้แต่รวมถึงผลงานเมื่อปีก่อนด้วยเขาเหนือกว่าใครทุกคนด้วยสิ่งที่เขาทำกับลูกฟุตบอลวินิซิอุสคือผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดและสามารถตัดสินเกมได้ด้วยตัวของเขาเองเขาเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมอในตอนที่ทีมต้องการสิ่งเดียวนะครับที่ตอนนี้ยังกวนใจและอาจทำให้ตัวของวินิซิอุสไม่สามารถเปล่งประกายความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุดนั่นก็คือปัญหาการเหยียดผิวในศึกลาลีกาสเปนครับซึ่งมันนะครับก็นำพาไปสู่การแสดงออกตอบโต้แบบเกินพอดีไปในบางครั้งจนสมาธิของเขานะฮะไม่ได้อยู่ในเกมเช่นกันครับเขามักจะตกเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเสมอในยามที่ต้องออกไปเป็นทีมเยือนร้ายแรงที่สุดนะครับก็คือการเหยียดผิวที่เคยเกิดขึ้นกับเขาอยู่บ่อยๆครับตั้งแต่วันที่เขาอยู่กับทีมปีแรกๆจนบางครั้งนะครับวินิซิอุสเนี่ยเคยออกมาร้องไห้กับมันและบอกว่าเขาชาชินกับมันไปแล้วครับแต่มีคนหนึ่งครับที่คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะมีใครวิจารณ์เขาในแง่ลบแค่ไหนก็ตามคนคนนั้นเนี่ยก็คือคนเดียวกันกับคนที่มอบชีวิตใหม่ให้กับทีมเรอัลมาดริดให้กับเขานั่นก็คือคาร์โล อันเชลอตตินั่นเองครับผมมองย้อนไปในประวัติศาสตร์มองไปที่สถิติผมไม่เคยเห็นนักเตะคนใดเลยที่ถูกจ้องเล่นงานหนักเท่ากับวินิซิอุสเขาโดนเตะโดนโห่โดนดูถูกแล้วเขาทำอะไรเขาทำประตูเขาแอสซิสต์แล้วผมควรที่จะไปพูดให้เขาเปลี่ยนทัศนคติของเขาไหม ไม่ละ คนอื่นต่างหากที่ควรจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเขา จากแข้งที่เกือบจะเป็นส่วนเกินของทีมนะครับ ได้กลายเป็นคนสำคัญที่ตอนนี้เรอัลมาดริดจะขาดไปไม่ได้เลยครับ จากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา การกวาด สาม แชมป์ไล่ไปตั้งแต่ลาลีกาซุปเปอร์โกปาจนไปถึงถ้วยยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ สิบห้า ย่อมเป็นการการันตีถึงความสามารถของแข้งชาวแซมบ้าได้อย่างเพียงพอแล้วล่ะครับ ต่อให้ในระดับประเทศในศึกโกปาอเมริกาครั้งล่าสุด ทีมชาติบราซิลของวินิซิอุสจะจบเส้นทางลงเพียงแค่ แปด ทีมสุดท้าย ก็ไม่ได้บดบังความเก่งกาจของเขาไปได้เลยครับ และก็คงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ถ้าหากในวันนี้ดาวเตะชาวแซมบ้าที่ชื่อวินิซิอุส จูเนียร์จะสามารถก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ตามที่เขาใฝ่ฝันได้สำเร็จครับ และถึงต่อให้จะผิดพลาดไป แต่ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เส้นทางการคว้าฝันของแข้งชาวแซมบ้าคนนี้ บอกได้เลยครับว่ายังอีกไกลครับ ถ้าเขายังตัดสินใจที่จะอยู่กับทีมเรอัลมาดริดต่อไป ซึ่งล่าสุดนะฮะก็มีการต่อสัญญาของเขาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วเรียบร้อยครับ ด้วยพรสวรรค์อันเยี่ยมยอดที่มีอยู่จนเปี่ยมล้น บวกกับความมุ่งมั่นและก็ passion นะครับที่มองว่าความสำเร็จของทีมอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เชื่อเหลือเกินครับว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้วินิซิอุส จูเนียร์จะยังพัฒนาฟอร์มการเล่นของเขาให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้ในสักวันอย่างแน่นอนครับเรอัลมาดริดคือทีมแห่งความฝันของผม และผมก็หวังว่าจะได้อยู่ในทีมนี้ไปอีกหลาย ๆ ปี ยิงประตูให้ได้อีกเยอะ ๆ และร่วมคว้าแชมป์ให้กับทีมอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับความรักของทุกคนที่มีให้ผมอย่างมหาศาลครับ และนี่คือเรื่องราวของวินิซิอุส จูเนียร์จากตัวถ่วงประจำทีม สู่ตำแหน่งผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ฟังจบแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับนักเตะชาวแซมบ้าบราซิลคนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Football Kingdom เอาไว้ได้เลยครับ แน่นอนนะครับว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ ของโลกฟุตบอลมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ